สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
หลังจากที่มีคณะกรรมการเศรษฐกิจนะ ถ้าเรียกแบบชาวบ้านก็เรียกว่าครม.
ครับ ของเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ มีการประชุมนัดแรกไปแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งท่านนายกเศรษฐาก็เป็นประธานนะครับ และก็ได้มีการ ยืนยันว่าการประชุมกับกระทรวงและหน่วยงานเศรษฐกิจเพื่อหามาตรการระยะสั้นทั้งของภาคการเกษตร อุตสาหกรรม ท่องเที่ยวส่งออกพลังงาน และการเงินการคลังที่จะเร่งแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนและช่วยภาคธุรกิจ โดยเฉพาะยิ่งการเร่งหาแหล่งเงินทุนสำหรับธุรกิจ SME นะครับ SME ก็คือธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเราต่างๆ ร้านขายของ
อา
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านขายแอร์เนี่ยธุรกิจเล็กๆแบบนี้เขาเรียกว่า SME
ครับ ครับ อืม
นะครับ เนื่องจากหลายเรื่องเนี่ยจำเป็นต้องทำงานข้ามกระทรวง จึงได้ให้การบ้านกระทรวงเศรษฐกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปหามาตรการระยะสั้นที่ทำได้ทันที มาเสนอในการประชุมในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ก็
อืม
คือจริงๆรัฐบาลเนี่ยก็เดินหน้า
ครับ
นโยบายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่องหลายมาตรการควบคู่กันนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับ
อือฮึ
จากที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนี่แหละ
อืม
ทั้งนี้เพื่อครอบคลุมในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเขาเน้นเลยโดยเฉพาะการหาแหล่งเงินทุนสำหรับธุรกิจ
ครับ อืม
SME
ใช่อย่างที่คุณต้นบอกมาเนี่ยแต่ละอันคือปากท้องเน้นๆเลย
ครับ
อืม
ก็จะเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆในสาขาอาชีพต่างๆนะครับ
ครับ
ได้มีแนวทางในการที่จะได้รับการช่วยเหลือ รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน
ครับ
ในระดับจังหวัด ในระดับประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวอีก 2 สัปดาห์
ครับ
ก็นี่น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะเพิ่มเติมจากนี้นะครับ
อืมครับผม เรามาต่อกันในเรื่องของถือว่าเป็นงานเทศกาลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีเป็นการจัดกิจกรรมที่วางแผนต่อเนื่องผมว่าเกือบๆทั้งปีนะ
ครับโอ้โหสุดยอด ใช่ แล้วก็ยิ่งใหญ่
เนี่ย
และคือจริงๆ
ช่วยใช่ใช่
ถ้าเราไปดูในระดับโลกนะ
ครับ
ที่เขาจัดงาน Pride Month เนี่ยโหเขาจะจัดยิ่งใหญ่มาก
อืม ใช่
และปีนี้ประเทศไทยเราเรียกว่าจัดเต็ม
จัดเต็มนะครับเพราะแน่นอนเป้าหมายในการที่จะดึงคนมาที่บ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับให้เงินให้ทองมาสะพัดอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับโดยหัวเรี่ยวหัวแรงหลักนะครับในรอบนี้นะครับคือททท.ครับ
สำคัญ
โดยกำหนดนโยบายสนับสนุนความเสมอภาคและเท่าเทียมนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ตรงนี้ครับจะขับเคลื่อนประเทศสู่การเป็น Top LGBTQ นะครับบวก Friendly Destination ครับซึ่งตรงนี้ครับจะควบคู่ไปกับการสร้างพันธมิตรการท่องเที่ยว เครือข่ายทางธุรกิจ และดึงดูดนักท่องเที่ยว LGBTQ นะครับรวมถึงต่างชาติซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้บอกว่ามีศักยภาพในการใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับแล้วก็มากันทีก็มากันเยอะนะครับเพราะว่าชอบการเดินทางชอบความสนุกสนานนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็จะมีระยะเวลาพำนักยาวนานกว่านักท่องเที่ยวทั่วไป
อืม ครับ
ให้เลือกเมืองไทยนี่แหละเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง
อืม
Pride Friendly ตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งในนโยบายที่แตกออกมาจาก Pride Month
ครับ
นะครับ Pride Friendly เนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มโอกาสทางการตลาดและเพิ่มมูลค่านะครับให้แก่สินค้าและบริการของไทย ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลนะครับของ LGBT Capital นะครับเขาระบุนะครับว่า ไทยอ่ะติด1 ใน 4 ของการเดินทางของมาของคนกลุ่มนี้นะ
โอ้โหยอดเยี่ยม
เป็นข้อมูลเมื่อปี 66นะครับ
ครับ
top 4 เลยนะแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับโดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้สูงที่สุดครับแล้วก็ททท.ก็คาดการณ์นะครับว่าการจัด Pride Month เนี่ยในเดือนมิถุนายนนะครับจะมีผู้เข้าร่วมเนี่ย 800,000 คน
คือเขาจัดเรียกว่าทั่วประเทศเป็นช่วงๆเลย
ประมาณ ทั่วประเทศ คือไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เดียวไง
ครับก็เริ่มต้นแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่นะที่จัดใหญ่แล้วก็มากรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดใหญ่ๆนะครับทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระจายรายได้แล้วผมเห็นการเตรียมการเขาเนี่ยโอ้โหคึกคักมาก
ครับ ใช่ สนุกสนานนะ
ในโซเชียลมีเดียนี่คึกคักมาก
ใช่แล้วก็เขาคาดการณ์นะคุณต้นถ้าทำแบบจนจบงานน่าจะมีเงินหมุนเวียนอยู่สักประมาณ
ครับ
4,500 ล้านบาท
โอ้โหเยอะนะ
เยอะอยู่นะแล้วมีไฮไลท์อีกนิดนึง
ครับ ครับ
ท่านเศรษฐาครับท่านนายกเราเนี่ย
ครับ
จะร่วมเดินขบวนพาเหรดนะครับ Bangkok Pride 2024 ด้วย
ครับ โอ้โหเนี่ยเป็นสีสัน
ท่านไปร่วมเลยเดี๋ยวต้องอยากรู้ว่าท่านจะแต่งกายยังไง
ครับนี่คือก่อนหน้านี้จริงๆก็มีงาน
<laughs> ครับ
อีเวนต์นะครับเกี่ยวกับกลุ่ม
ใช่
LGBTQ เนี่ยในประเทศไทยแหละหลายงานแล้วก็เห็นท่านนายกเนี่ยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ไปร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ อือฮึ ถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็นภาพความสวยงาม
อืม
ความร่วมแรง
อ่า
ร่วมสามัคคีกัน
ใช่
ในการที่จะผลักดันและส่งเสริมความเสมอภาค
อืม
ทุกภาคส่วน
ถูกต้องซึ่งแต่ถ้าดูจุดเด่นของพี่น้องกลุ่มนี้นะฮะ
ครับ
จะมีความสนุกสนานน่ะสนุกสนานรื่นเริง
สนุกสนาน ครับ
นะครับแล้วก็แบบมันสนุกอ่ะดูแล้วมันมีความสุขอ่ะ
แล้วก็จะเป็นคนเก่งในเรื่องของไอเดีย
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อย่างที่ทำงานเราก็มีหลายท่าน
ครับ
เวลาไอเดีย
อืม
พี่น้องๆกลุ่มเนี่ยไอเดียจะแบบความคิดสร้างสรรค์
อ่า ใช่แล้วเขาจะเป็นคน alert alert ตลอดนะคือแบบ
เก่งมากใช่
<laughs> เคลื่อนไหวตลอด
ต้องยอมรับนะครับและสิ่งนี้แหละจะนำมาช่วยสร้างสีสันแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่ ใช่ใช่
สร้างเม็ดเงิน
ใช่แล้วก็เป้าหมายตรงนี้นะเราก็
ครับ
ตีเป้าหมายระยะไกลเหมือนกัน
ครับ
ถ้างานนี้มันสามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะก็จะเสนอตัว
ครับ ครับ
นะครับจัดงาน World Pride ในปี 2030
ระดับโลกเลย ผมว่าของเราไปถึงจุดนั้นได้นะเพราะว่าถ้าเทียบศักยภาพของคนไทยนะ
ได้มีโอกาสมีโอกาส ใช่
เราไปถึงจุดนั้นได้
ถูกต้องเลย
ครับโอ้ยอดเยี่ยม
อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนในเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมนะครับหลังจากรัฐบาลส่งเสริมเต็มที่ตอนนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของสภารับหลักการไปแล้วก็อยู่ในช่วงของการแปรยติก
อ่า ครับ อืม ครับ
็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คาดว่าน่าจะมีข่าวดีมีการประกาศใช้อย่างชัดเจนในเรื่องของ
อ่า ใช่ใช่
พรบสมรสเท่าเทียมเพื่อความเสมอภาคทั้งในเรื่องของสิทธิในชีวิตประจำวันและมีกฎหมายคุ้มครองด้วย
ครับผม ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำคัญอย่างยิ่งของพวกเราคนไทย
ครับผม
นะครับไปดูในเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท
โอ้ยมีความเคลื่อนไหวตลอดเลยนะ
ก็ มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมการของคณะกรรมการแต่ละภาคส่วน
ครับ
ในการที่จะเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทตามแผนที่วางไว้นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีการเชื่อมโยงระบบนะครับก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทสามารถใช้ได้ผ่านแอปธนาคารที่ท่านมีอยู่
ครับ
รวมถึง wallet ที่ท่านมีอยู่
อืม
นะครับโดยมีแอปทางรัฐ
ทางรัฐ
แอปทางรัฐเนี่ยก็เป็นแอปกลางของภาครัฐ
ครับ
ในการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลการลงทะเบียนและเชื่อมโยงการใช้จ่ายกับแอปธนาคารทุกธนาคาร
อืม ครับ
และ wallet ต่างๆนะครับก็คือสะดวกเลย
อืม ครับ
ยกตัวอย่างสมมติคุณออฟมีแอปธนาคารกอยู่
ครับ
ถ้าคุณออฟไปลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์นะครับในแอปธนาคารกของคุณออฟเนี่ยก็จะมีช่องเพิ่มมา
อืม อื
เป็นช่องเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเวลาคุณออฟไปใช้จ่ายเงินเนี่ยก็เปิดแอปนี่แหละแล้วก็เข้าไปช่องดิจิทัลวอลเล็ต
ม อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็สแกนจ่ายเงิน
อืม
ก็จะตัดเงินในช่องนี้เลย
อ๋อ
ลักษณะแบบนี้เลยนะ
ครับครับอืม
รวมถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นกลุ่มเปราะบางก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ผ่านบัตรประชาชน
ๆครับ บัตรประชาชน
นะครับก็เรียกว่ามีทุกรูปแบบให้พี่น้องประชาชนเลือกใช้สิทธิ์ได้สำหรับเงินดิจิทัล
อืม ครับ
10,000 บาทนะครับซึ่งจะเปิดลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยานะส่วนวันเวลาช่องทางยังไงเดี๋ยวประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ สิงหากันยา ครับ แต่ครับผม
และที่มีคำถามว่า เขาบอกว่าถ้าได้รับสิทธิ์จะใช้สิทธิ์ได้ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านตามอำเภอนั้นๆอย่างสมมติเนี่ยที่อยู่คุณออฟอยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์
ครับ อา
คุณออฟก็ใช้ได้ในเขตอำเภอเมืองจันทร์นะคะบางคนถามว่า
อำเภอเมืองจันทร์
ย้ายทะเบียนบ้านเนี่ยทำได้ไหมเพราะบางทีอาจจะทำงานอยู่ที่นึง
ครับ
ทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
อา
ไม่สะดวกนะคือณตอนนี้เนี่ยยังสามารถทำได้
ระหว่างนี้
คือ ระหว่างก่อนลงทะเบียนเนี่ย
ครับ
ท่านสะดวกที่จะไปใช้จ่ายในพื้นที่อำเภออะไรท่านย้ายทะเบียนบ้านไปในอำเภอนั้นเลย ก่อนลงทะเบียนเนี่ยย้ายได้หมด
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดลงทะเบียนแล้วเขาจะยึดเอาทะเบียนบ้านที่อยู่ณวันที่ท่านลงทะเบียนว่าณตอนนั้นที่อยู่ท่านอยู่อำเภออะไร
อืม ครับ
ท่านก็จะใช้สิทธิ์ได้ในอำเภอนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ลงทะเบียนย้ายได้เต็มที่เลยตามที่สะดวกเลย
อืม ครับ
วางแผนได้เลยเพราะถ้าลงทะเบียนแล้วย้ายทะเบียนบ้านทีหลังก็จะไม่มีผลสำหรับการใช้จ่าย
อืม อื
เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับ
ม เนี่ยครับ แต่ทีเนี้ยที่คุณต้นบอกเรื่องทางรัฐเนี่ยลองไปโหลด
ใช้
ทดลองใช้ก่อน
ผมลองละ
นะเพราะว่ามันสามารถเชื่อมโยงข้อมูลของรัฐซึ่งเราใช้ประโยชน์ได้เลยนะ
โหดีมากครับ
ไม่คือไม่ต้องรอเฉพาะเงิน <chuckles> 10,000นะคือถ้าคุณโหลดเอาไว้ใช้ครับคุณจะใช้ประโยชน์ได้เลยในทันที
ใช่ เช็คสิทธิ์ของเราเงินช่วยเหลือเบี้ยต่างๆนะครับเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยเชื่อมกับแอปทางรัฐแล้วก็แอปไทยดี
ถูกต้อง ถูก อ่า มันเชื่อมหมดเลย ครับ อ่า
เชื่อมข้อมูลหมด
นี่แหละนี่แหละ
สิทธิการรักษาพยาบาลต่างๆผมลองโหลดมาลงทะเบียนใช้โอ้โห
ใช่ครับ เนี่ย
สะดวกสบาย
ครับถือว่าไม่เสียหลายนะ
ยอดเยี่ยมมากเลย คือรอไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวมีเงินที่ท่านเนี่ยก็
ครับผมรอไว้เลย อืมก็
เขาบอกว่าจะใช้แอปทางรัฐเนี่ยเป็นแอปหลักในการเชื่อมโยงการลงทะเบียนรวมถึงการใช้จ่ายต่างๆนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับและย้ำนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียนนะ
ครับ ครับ
ท่านอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อไปกดลิงก์อะไรนะเดี๋ยวลงทะเบียนช่วงกรกฎาสิงหากันยาเดี๋ยวจะประกาศแถลงใหญ่ทราบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า ครับผม อ่า เรื่องเดิมที่เราเคยคุยครับเรื่องนี้
ครับ
ครับในการไปทำงานต่างประเทศ
โอ้โห
นะครับ
อันนี้รายได้ดีด้วยนะ
รายได้ดีด้วยนะครับอันนี้ไปอิสราเอลนะฮะเขาบอกว่ารายได้เนี่ยประมาณ
ครับ ครับ
60,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมกับคุณต้นนำเสนอมาเรื่อยๆนะคือปีนี้ 100,000 นะครับ
ตั้งเป้าไว้นะ
ตั้งเป้าเอาไว้
ตอนนี้ส่งไปแล้ว 60,000
60,000 โดยประมาณเด็ก
เหลืออีก 40,000 นะ
40,000 อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ
เยี่ยมเลย
40,000 บาท
ครับ
เดี๋ยวมาฟังข้อมูลกันนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับเขาบอกว่าไทยกับอิสราเอลเนี่ยมีความร่วมมือทำเป็นโครงการเลยนะเหมือน MOU เนี่ยนะครับเพื่อการจัดหางานไปทำงานในภาคการเกษตรนะครับมีระยะเวลาในการจ้างตามสัญญานะ2ปีแล้วก็ต่อได้นะครับ5ปี 3เดือนโอ้โหดูดิถือว่าโอเคเลยนะเขาบอกว่ารายได้เฉลี่ยต่อคนนะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ ครับ
5,880 เซลกิต อันนี้เป็นเงินค่าเงินของอิสราเอลนะครับแต่คิดเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
60,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งที่ผ่านมาครับมีการจัดส่งแรงงานไปแล้วนะครับในโครงการนี้คือ TIC เนี่ยประมาณ 18,000 กว่าคนประมาณการรายได้นะครับอย่างน้อยก็ประมาณ
ครับ
67,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงพฤษภาคมเขาบอกว่าก็มีการชะลอการจัดส่งไปนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็ เพื่อที่จะรอความพร้อมอีกระยะหนึ่ง ซึ่งในประเด็นนี้ครับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานท่านบอกว่าการยกเลิกการชะลอจะส่งแรงงานไปทำที่อิสราเอลเนี่ยทุกวิธีการเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการติดตามสถานการณ์ในอิสราเอลในช่วงนั้นที่มีเหตุการณ์แหละ
ครับ
นะครับแต่ช่วงนี้ก็เริ่ม
ส่งเหมือนเดิมแล้ว
ดูดีขึ้น
และก็จะเพิ่มโควต้า
นี่แหละประเด็นสำคัญ
คนไทยจัดส่งไปได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่นะครับ
เนื่องจากทางอิสราเอลเขาต้องการเพิ่ม
ต้องการแรงงานภาคการเกษตรนี่แหละ
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของคนที่สนใจจะไปทำงานต่างประเทศแล้วอย่างที่บอกพอไปรอบนี้ปุ๊บเนี่ยต่อสัญญาได้อีก5ปี3เดือนนะ
ครับ ครับ
ก็คือไม่ใช่ว่าไปแค่2ปีแล้วจบนะครับถ้าคุณอยากจะทำต่อคุณโอเคกับรายได้กับชีวิตความเป็นอยู่ที่นั่นนะครับคุณก็ทำต่อได้เพราะว่าเขาก็จะมีเรื่องสวัสดิการความปลอดภัยเขาก็ดูแลอยู่
ครับ ครับโหยอดเยี่ยมเลย
นะครับผมแม่
แล้วก็อันนี้รัฐจัดส่งเนี่ยก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกมากเพราะว่าไม่ต้องเสียนายหน้าเสียแค่ค่าธรรมเนียมตามระเบียบกฎหมายเท่านั้นเอง
ถูกถูกถูกใช่ใช่ ครับ ครับถูกต้อง
นะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องคนไทยเพราะข้อมูลล่าสุดเนี่ยอิสราเอลเขาต้องการมากถึง
ครับ
20,000 อัตรา
นี่แหละนี่แหละครับ
นะครับโดยเฉพาะงานเกษตรและงานก่อสร้าง
อืม
ซึ่งเขามีข้อมูลที่ผ่านมาคนไทยที่ไปทำก่อนหน้านั้นเนี่ยทางอิสราเอลเขาชื่นชมบอกคนไทยเก่งขยันมีความรู้มีความรับผิดชอบ
ครับ อืม ครับ
ต้องการเลยเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะส่งเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการทยอยเปิดรับสมัครอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนที่สนใจท่านก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
หรือไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด
จังหวัดใช่
นะเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะ
สายด่วนสายด่วนคุณต้นนะครับ
สายด่วนนะฮะ 1694
อ่า
โทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับอันนี้เป็นงานที่อิสราเอล
ครับ อิสราเอล
นะครับจริงๆประเทศอื่นก็มีเยอะนะ
ใช่
ท่านก็ไปดูได้เลย
ไปเลือกได้
ไปเลือกได้ว่าอันนี้เขาต้องการงานช่าง
ครับ
งานเกษตรก็แล้วแต่ที่เรามีความพร้อม
อ่า ที่เราถนัด
หรือว่า
ผู้หญิงผู้ชายได้หมด
หน้าประเทศที่เราอยากไปนะ
อืม ใช่ใช่
ย้ำนะครับว่าตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 40,000 อัตรา
ครับ
ในประเทศต่างๆนะในปีนี้นะโอ้
อืม ใช่
ยอดเยี่ยมเลย
ครับผม
น่าสนใจนะครับไปดูในเรื่องของที่เป็นข่าวฮือฮา
โอ้โหคือฮามากเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะ
ครับ ใช่
อืม
คือจะมีการเรียกว่าจัดระเบียบนะครับ
ครับ
ซิมโทรศัพท์ที่มีการลงทะเบียนนะครับเวลาเราไปเปิดเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเขาต้องลงทะเบียนถูกไหม
ใช่
ว่าชื่อที่ลงทะเบียนเนี่ยเป็นใคร
อือฮึ อือฮึ
นะครับและชื่อที่เราไปทำแอปธนาคารหรือว่า Mobile Banking จะต้องเป็นชื่อลงทะเบียนคนคนเดียวกันนะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันปัญหาการเปิดบัญชีม้า
ครับ คนเดียวกัน อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการตรวจพบบัญชีม้าถึง1ล้านบัญชี
ใช่
ก็จะใช้วิธีการนี้แหละน่าจะช่วยในการสกัดการเปิดบัญชีม้านะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับโดยสรุปก็คือ
ฮะ
ชื่อที่เป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์
อืม
และชื่อที่เป็นเจ้าของ mobile banking หรือแอปธนาคารต้องเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ คนคนเดียวกัน
นะครับถ้าไม่ตรงก็สามารถไปเปลี่ยนชื่อลงทะเบียนซิมโทรศัพท์ได้
อืม
ก็ไปติดต่อที่บริษัทมือถือ
ครับ
นะครับที่ท่านใช้สิทธิ์อยู่เนี่ยก็ไปเปลี่ยนชื่อเจ้าของซิมจากนายก
อืม
เป็นนายขอนะครับหรือว่าจะไปเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์เอาอีกเบอร์อื่นที่เป็นชื่อท่านอยู่แล้วเปลี่ยนมาผูกกับ
อืม ครับ
mobile banking ก็ได้
ก็ได้
นะครับซึ่งระหว่างนี้เนี่ยก็ยังให้ใช้ได้อยู่ตามปกตินะสำหรับคนที่ยังไม่เปลี่ยนนะแต่ท่านสามารถเช็คตรวจสอบดูได้ด้วยตัวเองก่อนได้ว่าตอนนี้ชื่อมันตรงกันหรือเปล่า
ครับ ครับผม
นะครับก็วิธีการคือ กดดอกจัน179ดอกจัน เลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและกดโทรออก
อืม
นะครับก็ทำได้ด้วยตัวเองนะถ้าเขาบอกว่าตรงกันก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ
ครับผม ก็จบ <chuckles>
นะครับแต่ถ้าบอกว่าไม่ตรงกันอันนี้แหละท่านก็ต้องไปติดต่อค่ายมือถือที่ท่านใช้อยู่แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อลงทะเบียนซิม
อา ครับ
เป็นชื่อที่มันตรงกันซึ่งก็คือชื่อท่านหรือไปเปลี่ยนเอาเบอร์อื่นมาผูกกับ
อืม ใช่
mobile banking
โมบายนี้
เบอร์ที่ท่านเป็นเจ้าของเบอร์ หรือในกรณีที่อย่างคุณออฟเนี่ยเปิดเอาเบอร์โทรศัพท์คุณออฟไปผูกให้กับ
อ
ลูกๆอันืเนี้ยก็เป็นข้อยกเว้น
ม อืม
รวมถึงไปผูกให้กับพ่อแม่ที่เป็นผู้สูงวัยอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นเหมือนกันว่าชื่อไม่ต้องตรงกันก็ได้แต่ก็ต้องไปยืนยันข้อมูลกับทางธนาคาร
ครับ อืมๆ ต้องยืนยันข้อมูลชี้แจงนิดหนึ่งอืม
ครับผมประมาณนี้นะแต่ช่วงนี้ก็ยังดำเนินการได้อยู่เป็นปกติแต่ว่าท่านใดถ้าเกิดไม่ตรงก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อย
ครับ อาใช่ครับ
นะครับก็ฝากกันไว้ก็เพื่อร่วมกันในการสกัดบัญชีม้า
ครับอันนี้สำคัญ
ก็ อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
อืม ครับ
นะครับ
มาดูต่อในเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าครับ
ครับ
ให้ทั้งหมด4เดือนด้วยกันนะครับให้บ้านที่ใช้ไฟน้อยนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา4 เดือนนะครับ
ครับ ครับ
ลดลง เหลือ 19.05 สตางค์ต่อหน่วยเท่านั้นนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ
ครับ อันนี้คือส่วนลดที่เขาจะลดให้
ส่วนลดเขาจะลดให้นะครับผมแต่ครับในการลดตรงนี้ต้องเป็นบ้านใช้ไฟฟ้าที่เป็นที่อยู่อาศัยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในประเด็นนี้เขาเห็นชอบมาตั้งแต่เมื่อวันที่7พฤษภาคมแล้วแหละนะครับในการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนนะครับในการลดภาระค่าใช้จ่ายในระยะนี้นะครับเพราะเดือนพฤษภาเนี่ยส่วนใหญ่รู้สึกค่าไฟจะแพงกว่าเดือนเมษายนนะบางที่นะ
ใช่ใช่ใช่เห็นหลายคนบ่นทางสื่อโซเชียลมีเดีย
ครับ <laughs> ครับเพราะว่าอาจจะเป็นอากาศที่มันร้อนแล้วร้อนไม่ร้อนธรรมดานะมันร้อนอบอ้าวไงเพราะว่า
ครับ ใช่
มันมีฝน
พอฝนตก
พายุฤดูร้อนมาแทรกด้วย
พอฝนหยุดปั๊บเนี่ยมันจะร้อนหนักกว่าเดิม
โอ้มันอ้าวมาก
ครับ
ใช่นะครับซึ่งแต่ในประเด็นนี้คนที่ใช้ไฟน้อยเดือนละไม่เกิน300หน่วยนะครับท่านก็จะได้ส่วนลด 19.05 บาทนะครับต่อหน่วย อ๋อ 19 ขอไปครับ 19.05 สตางค์ต่อหน่วย
19.05 สตางค์ต่อหน่วย ครับ
บาทเดินเยอะไปหน่อย
เยอะไปเยอะไปนะครับ
<laughs> นะครับแล้วก็จะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2567 นี้นะครับและผู้ใช้ไฟสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับถ้าข้องใจสงสัยนะครับได้ที่สายด่วนนะครับของการไฟฟ้านะครับ1129นะครับไปสอบถามได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะในช่วงหน้าร้อนก็อาจจะใช้จะประหยัดหน่อยด้วยการที่เปิดแอร์ส่วนใหญ่เขาแนะนำนะเปิด27ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปิดพัดลมช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมใช้วิธีการนั้นใช่
มันก็ช่วยได้นะ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้นะครับ
โอเคเลยนะครับ
ก็ฝากกันไว้นะครับท่านต้องเป็นบ้านที่ใช้ไฟไม่เกิน300 หน่วยต่อเดือนถึงจะได้รับสิทธิ์นี้
ฮะ 300 หน่วย ต่อเดือน ถูกต้อง
นะครับถ้าเกินก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นต่อไปนะครับอันนี้เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โอ้โหเดือนนี้เป็นไงบ้าง
นะครับ โอ้โหก็
เดือนหน้าใช่ไหม
ในเดือนมิถุนายน
ครับ
2567นะครับหลักๆเนี่ยก็ใช้ได้7รายการนะครับรายการที่1วงเงินซื้อสินค้าคนละ300บาท
ครับผม อ่า
รายการที่2วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดใช้รวมกันได้หมดคนละ
ครับ อืม
750บาทนะครับรายการที่3วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม
ครับ
ส่วนลด80บาทต่อรอบ3 เดือน
อืม ครับ
รายการที่4วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ315บาทต่อเดือนนะครับ 1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์นะครับต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์315บาทนะครับก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเขาจะตัดในระบบเลยแต่ถ้าเกิดเดือนไหนใช้เกิน
อื ม ครับ ฮะ ครับ
ก็ต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดตามบิล
อืมครับ
นะครับอย่างสมมติใช้ไฟไปเดือนนี้300อันนี้ไม่ต้องจ่ายเลยแต่ถ้าเกิดใช้ไป350อันนี้จ่ายเต็มๆ
ฮะ ไม่ต้องจ่าย อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
350 นะครับก็ท่านใดยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ก็ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้า
ครับ
หรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้าที่รับผิดชอบพื้นที่บ้านของท่านนะครับ
อ่า
รายการที่5วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ100บาทต่อเดือนซึ่งท่านก็ต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์315บาทถึงจะได้รับสิทธิ์
ครับ อื
อย่างสมมติใช้น้ำไป300ก็ได้รับส่วนลด100 จ่ายเพียง200แต่ถ้าใช้น้ำไป350อันนี้เกินท่านจ่ายเองเต็มๆ
ม อืม อ๋อ ครับ 316อ่ะ316 บาทอ่ะ
350 อันนี้ไม่ได้เหมือนกันเกิน
ก็ต้องจ่ายใช่ไหมโอ้โหเพิ่มนะ
315 ใช่ นะครับก็ลงทะเบียนใช้ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะลงทะเบียนที่สำนักงานประปานะครับรายการที่6นะครับเงินพิเศษสำหรับผู้พิการนะครับได้รับคนละ200บาท
ครับ ฮะ
โอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่20ของเดือนนะครับธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน13หลัก
อืม
หรือมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับ
ครับ อืม
และรายการที่7นะครับอันนี้เป็นเงินตกค้าง
ครับ
สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบัน
อืม
ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่า ซึ่งตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ยังมีเงินตกค้างอยู่ในบัตรที่ท่านยังใช้ไม่หมด
ครับ อืม ฮะ
เขาจะโอนเงินตรงนี้แหละ กลับเข้าเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้กับท่าน
อื ม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาโอนมาแล้ว1รอบ
รอบหนึ่ง
ในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์
ครับ แบบตกค้างนะอืม
ยังไม่เรียบร้อยยังตกค้างยังเก็บตกอยู่
ครับ
ก็จะโอนให้รอบเก็บตกในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งท่านต้องไปผูกพร้อมเพย์ธนาคาร อะไรก็ได้นะครับ ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใกล้ชิดก็ได้นะครับ
ครับ อืม
ยังไง สับสนตรวจสอบเบื้องต้นได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 109 2345 หรือเอาบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทย
ครับ อืม ครับ ให้เขาดูก็ได้ใช่ไหม
หรือคลังจังหวัดก็ได้
อืม
ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดูให้
อืม
ว่าท่านมีสิทธิ์ตรงนี้หรือเปล่ามีเงินตกค้างอยู่เท่าไหร่
ครับ
ต้องทำยังไงถึงจะได้รับเงินนะครับ ก็ต้องรีบกันหน่อย
อืม ครับ
นะครับสำหรับเงินรอบเก็บตกวันที่ 21 พฤษภา
ครับ
21 มิถุนายนนี้ครับ
มิถุนายน มาประเด็นในเรื่องของ ขายของแพงครับอันนี้เป็นข่าวฝากมานะครับ
ครับ
จากทางกรมการค้าภายในนะครับ เขาบอกว่าณปัจจุบันนี้ครับ ทิศทางราคาผักสดทั่วประเทศส่วนใหญ่เริ่มปรับตัวลดลง น่าจะเป็นเหตุเพราะว่าเริ่มมีฝนเข้ามาแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
นะเพราะว่ามันแล้งมันผลผลิตมันเลยน้อย
ใช่
ราคามันเลยพุ่งสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ผลผลิตผักนะครับเขาบอกว่าเข้าสู่ตลาดเป็นปกติแล้ว และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงฤดูฝนแบบนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้จะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน หลังจากว่าที่ผ่านมานะครับ ผักสดก็มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงหน้าร้อนมาก่อนหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ หากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ในการซื้อสินค้าหรือเข้ารับบริการ สามารถร้องเรียนผ่านสายด่วนกรมการค้าภายในได้ที่ 1569 นะครับ หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้ หรือสำนักงานช่างตวงวัดสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ โดยทางหน่วยงานเนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบให้ความเป็นธรรม และก็พบการกระทำผิดนะครับ จะดำเนินกฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ กรณีที่ไม่มีการแสดงราคาสินค้าและบริการมีโทษนะครับ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ
อืม
และถ้าเกิดจำหน่ายสินค้าและบริการในราคาสูงเกินสมควร กักตุนสินค้า และปฏิเสธการจำหน่ายตรงนี้มีโทษถึงจำคุกเลยนะครับ ไม่เกิน 7 ปี หากปรับก็ปรับไม่เกิน
อืม
140,000 บาท
โอ้โห
นะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้นะครับ
โทษหนักโทษหนัก
ใช่ตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช2542 ครับแม่
ครับก็ฝากไว้ช่วยกันเนาะทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก็ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะได้รับความเป็นธรรม
ใช่ ฮะ ครับ
ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับวันนี้ครับหมดเวลาครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพวกเราสองคนได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ